หลังจากวันลอยกระทงซึ่งมักมีขยะกระทงและขยะทั่วไปเกิดขึ้นในสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ ทางบริษัท เอช เอ็ม ซี Polymer จำกัด จึงได้จัดโครงการเก็บขยะกระทงคลองน้ำหูขึ้นเป็นปีที่ ห้า นำโดยผู้บริหารพนักงาน ตลอดจนชาวชุมชนร่วมสร้างจิตสาธารณะ และดูแลรักษาสภาพแวดล้อมบริเวณที่เป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเทศบาลเมืองมาบตาพุดและชุมชนหนองบัวแดง สนับสนุนให้เกิดการจัดเก็บขยะกระทงในลำคลอง และบริเวณรอบคลองน้ำหูจังหวัดระยองในครั้งนี้
นี่ก็มาร่วมกิจกรรมการเก็บขยะกระทงคลองน้ำหูปีที่ห้าแล้ว ก็ดีครับสนุกดีมีพี่ๆน้องๆจากหน่วยงานต่างๆมาช่วยกัน ก็ขอขอบคุณมากครับผม